Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง <laughs> และขอต้อนรับเข้าสู่เดือนตุลาคม เดือนแห่งเทศกาลฮาโลวีน ตอนนี้ยังไม่ถึงนะ แต่ก็อีกไม่นานนี้หรอกค่ะ <laughs> เราก็จะได้เห็นเด็กๆหลายคนเคาะประตูบ้านแล้วถามว่า Trick or treat <laughs> วันนี้กุ๋งกิ๋งมีไอเดียเมนูอาหารสนุกๆมาฝากเพื่อให้เข้ากับเทศกาลค่ะ นั่นก็คือไส้กรอกมัมมี่ ทำเสร็จแล้วจะได้กินกันอร่อย กินเองก็อร่อย แบ่งเพื่อนกินก็อร่อย <laughs> ด้วยสูตรเด็ดที่เพื่อนๆต้องจด ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ไปค่ะ เข้าห้องครัวกันเลย เมนูวันนี้คือ ไส้กรอกมัมมี่ เตรียมไส้กรอก แป้งพายสด ไข่ไก่ แล้วก็ลูกตาลน้ำตาลค่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาลงมือกันแล้ว ในช่วงที่เราเตรียมการปรุง เพื่อนๆก็อุ่นเตาอบด้วยนะคะ เราจะเปิดไฟประมาณ 370 องศา นำแผ่นแป้งพายออกมาตัดให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ จากนั้นม้วนไส้กรอกด้วยเส้นแป้งพาย ตอกไข่ไก่ แยกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ จากนั้นตีไข่แดงให้เข้ากัน แล้วใช้แปรงทาไข่แดงบางๆบนไส้กรอกและแป้งพายค่ะ ไข่แดงนี้ เวลาอบจะทำให้ขนมของเรามีสีสวยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำเข้าเตาอบ อบด้วยความร้อนประมาณ 15 นาทีค่ะ จากนั้นพอขนมเสร็จ เราก็เอามาตกแต่งด้วยลูกตามัมมี่ และกินกับซอสมะเขือเทศ แค่นี้เอง ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกมัมมี่ หอมน่ากินสุดๆเลย เพื่อนๆจะดัดแปลงเป็นไส้กรอกที่มีแขนมีขาก็ได้นะคะ ก็แค่ใช้แป้งพายต่อออกมาเป็นอวัยวะนั่นเองค่ะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นนะคะ อยากเห็นกุ๋งกิ๋งทำเมนูเด็ดๆเมนูไหนอีก ส่งข้อความมาบอกได้ใน Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ